สิบหกธันวาหกเจ็ดนะครับ เราเดินทางไปที่ บ้านชายเขาสวิตเซอร์แลนด์แห่งเมืองไทยนะครับ เขาได้รับการขนานนามว่าอย่างนั้นนะครับ อยู่ที่อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี เพื่อกินบรรยากาศยามเช้าเย็นๆนะครับวิวสวยๆนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงอากาศเย็นพอดีนะครับ ที่นั่นนะครับก็เป็น ทัศนียภาพที่สวยงามมากนะครับ คือเป็นแนวเทือกเขาสองเทือกนะครับ เราก็ไปอยู่ในร่องเขานั้นเลยนะครับ เป็นที่โล่งๆ แล้วก็เห็นแนวเทือกเขายาว เหยียดเลยนะครับ ก็ ไปก็ทันก่อนที่พระอาทิตย์จะตกพอดีนะครับ ก็เลยได้เห็นบรรยากาศเก็บบรรยากาศก่อนที่จะมืดก่อนนะครับ นี่ครับก็มีจุดถ่ายรูป เราพักที่ รีสอร์ทชื่อ At the Mountain นะครับ ครับ ข้างๆก็จะเป็นเทือกเขาดังกล่าวนะครับ อยู่ติดกับริมเขาดังกล่าวนะครับ อันนี้เขาเป็นด้านหลังเขาเรียกว่าเขาปลาร้านะครับ เป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ รีสอร์ทก็จะเห็นเขาปลาร้าด้วย เราพักเป็นห้องพูลวิลล่าด้วยครับ พอดีเขามีเหลืออยู่แค่ ห้องนี้นะครับ ก็โอเคครับ ราคาก็พอสมควรแต่ว่า ลดให้ระดับหนึ่ง เพราะว่าเป็นเนื่องจากไม่ใช่วันหยุดนะครับ ก็มีเตียงสองเตียง แล้วก็มีห้องครัว แล้วก็มีห้องน้ำ พร้อมเลยนะครับ ห้องค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวครับ เพิ่งสร้างใหม่เลย เด็กๆก็ เล่นน้ำกันเลยนะครับ คืนแรกเพราะว่า ไม่ให้เสียเวลา เขามีเป็นดนตรีด้วยครับ คือเป็นร้านอาหารด้วยที่นี่ ก็เลยมีดนตรีให้จนถึงประมาณสี่ทุ่มกว่านะครับ เราก็นั่งกินบรรยากาศดนตรีด้วย นั่งกินอาหารด้วยครับ ยามเย็น ที่นี่อาหารไม่แพงนะครับ เขาเป็นพิซซ่า เป็นพวก ข้าวผัด เป็นพวกอาหารตามสั่งต่างๆ สามารถ ตั้งโต๊ะเก้าอี้แบบ สนามนะครับ สามารถตั้งตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือก อันนี้ก็สั่งอาหารไปก็รออาหารนะครับ กิน หมูแผ่นไปด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นพิซซ่า เราสั่งพิซซ่า ปีกไก่ทอด สั่งเบียร์มาด้วยขวดนึงนะครับ นัดแค่ประมาณห้าร้อยนะครับ ถูกมากๆ มีดนตรีสด ให้ฟังตลอดทั้งคืนนะครับ นักร้องก็ร้องเสียงดีมากนะครับ แล้วก็เพลงค่อนข้างจะเป็นแนวยุค เก้าสิบ ที่ คุ้นเคยทีเดียวนะครับ เนื่องจากเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับ สุดท้ายพระจันทร์ก็ขึ้นมานะครับ สวยงามมากๆนะครับ โผล่พ้นภูเขามานะครับ ตอนเช้านะครับอุณหภูมิประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศานะครับ เราก็รีบออกไปเก็บบรรยากาศยามเช้ากันนะครับ ออกไปด้านนอกก็วิ่งผ่าน เทือกเขา อันนี้เป็นรีสอร์ทดังอีกที่นึงครับ ชื่อ ปาตาดไบค์แคมป์นะครับ คนพักเต็มตลอดนะครับ จนถึงปีใหม่เลยนะครับ จะจองที่นี่แต่ว่าเต็มนะครับ แถวๆนั้นก็จะมีการทำนาด้วยนะครับ เราก็ไป ทันพระอาทิตย์ ขึ้นพอดีนะครับ อันนี้ก็วิวทัศนียภาพยามเช้านะครับ มาให้ชมกันนะครับ ที่จะมีลานโล่งๆด้วยนะครับสำหรับตั้งเต็นท์เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขาจะจัดงานบอลลูนนะครับ น่าจะมีคนเต็มกันทีเดียวนะครับ นี่เราก็ถ่ายรูปกับรีสอร์ทอีกที่หนึ่งนะครับ ยามเช้าประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศา อากาศดีมาก แล้วก็ ทัศนียภาพก็สวยงามมากนะครับ เด็กๆก็พาเด็กๆไปเล่นสกูตเตอร์นะครับ ติดสกูตเตอร์ไปด้วย นี่ครับรถเราเล็กนิดเดียวนะครับ เทียบกับขนาดเทือกเขา สองข้างที่ขนาบมานะครับ ตอนเช้าเด็กๆก็ขอ ลงน้ำอีกรอบนึง เพื่อให้คุ้มนะครับ ก็ถือว่าคุ้มทีเดียวที่เลือกพูลวิลล่าว่าเด็กชอบเล่นน้ำกัน นี่ยามเช้า วิวข้างหลังเป็นเขาปลาร้านะครับ แปดโมงเช้าก็นัดกับร้านอาหารไว้ รีสอร์ทไว้ว่าขอเสิร์ฟอาหารตอนแปดโมงเช้าเข้ามาเป็นไข่ดาวก็เป็นข้าวต้มร้อนๆนะครับ กิน ไปกับ วิวเทือกเขา ข้างหลังเป็นเขาปลาร้าวิวเขาปลาร้าสวยๆนะครับ ก่อนกลับก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกที่รีสอร์ทอีกทีนะครับ ก่อนกลับก็เป็นเสร็จสิ้นนะครับ